จริงเหรอคะ ช่วยหนูได้จริงๆใช่ไหมคะ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ปีนี้ก็ขอให้ราคาข้าวมันดีกว่าปีที่แล้วเถอะ นี่ลูก เอาน้ำให้พ่อหน่อยได้ไหม
จ้ารอแป๊บนึงนะ
เฮ้ย รถใครวะ สวัสดีครับ
สวัสดี
นี่ลูก ไปตรงนู้นแป๊บนึงนะ
อ้าวทำไมแล้วคนนี้เป็นใครพ่อรู้จักเขาไหมอ่ะ
เอาหน้า ไปเถอะ ไปเถอะ
อืมก็ได้
ผมมีนสสามก เพื่อมาแสดงหลักฐานว่าที่นาผืนนี้เป็นที่ของผม
แต่แต่ว่าที่ดินแห่งนี้เป็นของพ่อแม่ของผมตั้งแต่ผมยังเด็กแล้วนะครับ
มันจะใช่ได้ยังไง หลักฐานที่แสดงว่าที่นาผืนนี้เป็นที่ของผม ก็อยู่ตรงหน้านี่ไงลุง
พ่อ เฮ้ย พ่อ พ่อเป็นไร พ่อ พ่อไม่ผิดที่ดินผืนนี้เป็นของพ่อตั้งแต่แรก พ่อไม่เคยขโมยที่ดินใคร หนูจะไม่ยอมเสียที่ดินแห่งนี้เหมือนเสียพ่ออีกแล้ว หนูจะทำเรื่องนี้ให้ถูกต้องเอง สวัสดีค่ะ หนูโดนนายทุนไล่ที่มา อยากให้กองทุนนี้ช่วย
สวัสดีครับ ในส่วนของกองทุนยุติธรรมนะครับ ให้ความช่วยเหลือในส่วนของผู้ยากจนยากไร้นะครับ ที่ไม่มีความสามารถเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้ด้วยตนเองนะครับ ซึ่งให้ความช่วยเหลือเป็นในส่วนของภารกิจสี่ด้านนะครับ คือหนึ่งในส่วนของให้ความช่วยเหลือในการดำเนินคดีนะครับ อันเป็นในส่วนของเงินค่าทนายความค่าฤชาธรรมเนียมศาลตลอดจนถึงเป็นในส่วนของ ค่าตรวจพิสูจน์รังวัดต่างๆนะครับสองเป็นในส่วนของเงินปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาหรือจำเลยนะครับผมสามเป็นเป็นการให้ความช่วยเหลือในส่วนของผู้ถูกละเมิดสิทธิ์นะครับและสี่ในส่วนของให้ความช่วยเหลือในส่วนของเงินนะครับ งบประมาณส่วนของจัด ให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายครับผม ส่วนการติดต่อขอรับความช่วยเหลือนะครับ ผู้ขอสามารถยื่นคำขอผ่านในส่วนของกองทุนยุติธรรมโดยตรงหรือผ่านสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทุกๆจังหวัดนะครับได้หรือตลอดจนถึงเว็บไซต์ของกองทุนได้นะครับผม
ให้พลังการสื่อสารนำประชาชนเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมอย่างเสมอภาค